พระโพธิสัตว์ จึงตรัสกับยักษ์ว่า ดูก่อนยักษ์ เราต้องไปก่อน ส่วนท่าน ได้กระทำอกุศลไว้ครั้งหนึ่งก่อนแล้ว จึงได้เกิดเป็นผู้ร้ายกาจ มืออาบด้วยเลือด มีเลือดเนื้อของคนอื่นเป็นภักษา แม้ถ้าท่านดำรงอยู่ในอัตภาพนี้ ยังจะกระทำอกุศลกรรมอยู่อีก ก็จะไปสู่ความมืดมน จากความมืดมน นับแต่ท่านพบเราแล้ว เราไม่อาจปล่อยให้ท่าน ทำอกุศลกรรมอยู่ได้ แล้วจึงตัดโทษ ของทุศีลกรรมทั้งห้า โดยในมีอาทิอย่างนี้ว่า ขึ้นชื่อว่ากรรม คือการยังสัตว์ให้มีชีวิต ให้ตกล่วงไป ย่อมทำสัตว์ให้เกิดในนรก